ก่อนอื่นให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยประกันชีวิตมาก่อนค่ะ พิมพ์คำว่าไทยประกันชีวิต หรือ Thai Life Insurance กดติดตั้งแอปพลิเคชัน เมื่อมีแอปพลิเคชันไทยประกันชีวิตแล้ว เรามาสร้างบัญชีผู้ใช้งานกันก่อนนะคะ เริ่มจากกดปุ่มสมัครสมาชิก กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้งาน พร้อมกรอกข้อมูล และกดปุ่มสมัครสมาชิกค่ะ กรอกเลขบัตรประชาชน เลเซอร์โค้ดด้านหลังบัตร และชื่อ นามสกุล เพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้งาน แล้วกดยืนยันได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวนะคะ เพราะบริษัทจะจัดเก็บข้อมูลส่วนตัวจากการยืนยันตัวตนของท่าน โดยมาตรฐานสากลตามกฎหมายกำหนด และไม่เผยแพร่แก่บุคคลภายนอกค่ะ หลังจากนั้นคุณจะได้รับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส ให้กรอกรหัสที่ได้รับเพื่อยืนยันตัวตน พร้อมตั้งรหัสผ่านได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะมีบัญชีผู้ใช้งานเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เราสามารถเข้าสู่ระบบเพื่อใช้งาน โดยการกรอกเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์ ใส่รหัสผ่านที่ตั้งไว้ แล้วกดปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะได้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันไทยประกันชีวิต และเมนู LifeFit อย่างเต็มรูปแบบกันแล้วค่ะ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ lifefit dot thailife dot com หรือโทร หนึ่งหนึ่งสองสี่ กด เจ็ด